มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องโวลต์ไม่อยากได้เงินบริจาคแล้ว เรียกได้ว่าเป็นดราม่าอย่างหนักนะคะสำหรับกรณีของน้องโวลต์นางสาวณัฐวดีเหล่าบุภา นักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะคะ ซึ่งได้สอบติดคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสารคาม โดยทางบ้านของน้องโวลต์ฐานะยากจน ก่อนที่เธอนั้นจะได้เปิดบัญชีรองรับการสนับสนุนดังกล่าว ซึ่งทราบว่ามียอดเงินบริจาคเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนเธอนั้นปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะประเมินว่าเพียงพอต่อการที่จะใช้จ่ายเป็นทุนสำหรับการเรียนแพทย์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งต่อมามีชาวโซเชียลออกมาจับโป๊ะตั้งข้อสงสัยว่าน้องโวลต์นั้นจนไม่จริงนะคะ เนื่องจากน้องโวลต์ใช้อุปกรณ์และก็สิ่งของแบรนด์เนม ราคาแพงหลายชิ้นจนกลายเป็นกระแสฮือฮาจนทิพย์ติดทวิตเตอร์อันดับที่ 1 ค่ะ ซึ่งทางด้านของนายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบความโปร่งใสพร้อมยืนยันว่าน้องโวลต์เป็นเด็กเรียนดีและก็ครอบครัวมีฐานะยากจนจริง ซึ่งเงินบริจาคกว่า 3,790,000 บาทนั้นตนได้ตั้งคณะกรรมการกลางดูแลบัญชีเงินบริจาคเพื่อความโปร่งใสและก็ความสบายใจของประชาชน ซึ่งทางด้านน้องโวลต์ก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเงินที่ซื้อของแบรนด์เนมนั้นเป็นเงินที่ได้จากการทำงานพาร์ทไทม์ที่เก็บสะสมมาเพราะไม่อยากขอพ่อและแม่ พร้อมพูดตัดพ้อหลังมีกระแสด้านลบอย่างหนักนะคะ ว่าตอนนี้ตนเองไม่อยากได้เงินบริจาคแล้ว ซึ่งคิดว่าตนเองไม่เหมาะสมที่จะได้รับเงินบริจาค แต่ว่ายังต้องหารือกับผู้ใหญ่ก่อนว่าจะมีแนวทางอย่างไร แต่ในเบื้องต้นทางนายอำเภอแจ้งว่าอยากให้ตนเองรับเงินดังกล่าวไว้ เพื่อใช้ในการศึกษาค่ะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโวลต์ด้วยนะคะ ขอให้เรียนจบออกมาเป็นแพทย์สมดังตั้งใจนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ